ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับเอประจักษ์ชัยรายงานโตคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ สิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังตินะครับมื้อนี้ ครับผมสมัยแต่เป็นเด็กน้อยหลายผู้หลายคนครับคือสิได้หาปลากัดป่า นะครับมาเลี้ยงไว้ท่า กัดนะครับหรือว่าเลี้ยงไว้ท่า อ่าแบบสวยงาม นะครับ บังเอิญครับผมมาใส่เบ็ดนะครับอยู่จุดๆนี้ นะครับ ก็เลยเห็นฟอร์ดปลากัด นะครับ หลายเติบครับที่ผมได้เก็บไป นะครับเลี้ยงไว้ก็ ตอนนี้ประมาณ เจ็ดตัวนะครับ อันที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับก็คือเป็นบั้งไม้ไผ่ครับ เอามาเพื่อจะให้ปลากัดเข้าไปตีฟอร์ดนะครับ ตีฟอร์ดอยู่ใน อ่า บั้งไม้ไผ่นะครับคือเป็นภาษาอีสานเฮาก็เอิ้นฟอร์ดนะครับถ้าเป็นภาษากลางก็จะก็สิเอิ้นอีกแบบหนึ่ง นะครับเฮามาถ่าลุ้นกันครับว่า ไม้ที่ผมเอาบั้งไม้ไผ่มาไว้เนี่ย นะครับมื้ออื่นเช้า ปลาจะเข้ามานะครับตีฟอร์ดในบั้งไม้ไผ่บ่ นะครับ เดี๋ยวผมจะวางบั้งไม้ไผ่ไว้ นะครับพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับจะมีเป็นบั้งพลาสติกพร้อมนะครับแต่ว่าผมก็ได้เอาเทปพันอย่างเทิงไว้นะครับเพื่อ ที่จะให้ปลาบ่ตื่นนะครับในการเข้ามา วางฟอร์ดวางไข่นะครับ ลองเบิ่งครับอันแรกครับ เฮาก็ นะครับเฮ็ดเป็น นี่ครับ ให้เป็นจุดน่าสนใจให้ปลาเข้ามานะครับ น้ำพอดีพอดี ครับเฮาก็วางกระบอกลง ยามมา ยามนะครับ เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดให้ปลาตื่นนะครับต้องคอยย่างมา นี่แหละนะครับให้น้ำเข้ามาประมาณครึ่งหนึ่งครับ เอาผักบุ้งปกไว้ครับเพื่อบัง สายตาคนนะครับ ผ่านไปแล้วครับบังแรกครับ บังที่สองบังที่สามไปครับ ถือมือเดียวนะครับ จุดนี้แหละนะครับ เพราะว่าผมเคยได้ปลาตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับนี่ มันมาเห็ดฟอร์ดอยู่ตรงไม้ไผ่นะครับ นี่แหละนะครับเราสิวางไว้นี่ครับ เราก็วางกระบอกไม้ไผ่ไปเลยนะครับ นี่ครับ เพื่อจะให้ปลาเข้ามาตีฟอร์ดนะครับ เด็ดผักบุ้งครับวาง บังเป็น กบเกลื่อนนะครับสายตาคนแน่จักหน่อยครับ สองบังแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับ เมื่อวานนี้ผมมากู้เบ็ดนะครับ ก็ได้มาพ้อฟอร์ดปลากัดอยู่นี่นะครับหลายฟอร์ดอยู่นะครับ นี่ครับสถานที่นะครับ คนมาเกี่ยวผักบุ้งออก นี่ครับจุดจุดหนึ่งนะครับ ว่ามาเห็ดฟอร์ดไว้แล้วบ่ นะครับยำ มันเป็น เป็นหลุมนะครับเพื่อที่จะให้ปลาเขามา เฮ็ดฟอร์ดนะครับ โอเคครับอันนี้เราจะเอาเป็นกระบอกไม้ไผ่ยาวนะครับ นี่ครับ วางลงไปเลยนะครับ เปิดทางให้ปลาเข้ามานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าปลาจะเข้ามาตีฟอร์ดบ่ ครับผมเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปนะครับ อ้อมสระครับไปทางฝั่งผุนน้ำนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ นี่แหละครับตอนนี้เราก็ได้ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะนะครับวางไม้ นะครับเป็นบั้งกระบอกไม้ไผ่ ทางอาจจะสั้นแหน่จักหน้อยนะครับ อู้พี่น้องครับผมพ้อฟอร์ดปลากัดครับ นะครับบ่ฮู้ว่าจะอยู่หรือบ่อยู่ นะครับ นี่ครับ แต่ผมคิดว่าต้องอยู่นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวครับ กันไว้สักก่อนนะครับ ผมย้านมันออก เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับพี่น้องครับ นะครับ เห็นแล้วครับอยู่ในเปลือกหอยครับ นี่ครับเป็นฟอร์ดนะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ โอ้ยสั่งหมาเด้เนาะ นี่ครับอยู่ในเปลือกมะหอยนะครับ ตัวปลาครับ นี่ครับเปลือกมะหอย ขึ้นมาแล้วครับฟอร์ดเต็มเปลือกมะหอยเลยนะครับ อาจจะย้อนแสงเนี่ยจักหน่อยครับ ตัวปลาอยู่ข้างในนะครับ ผมบ่มีมือจับครับ เดี๋ยวขออนุญาตบาดค่ำครับ วางโทรศัพท์จะเข้า นี่นะครับปลาจะอยู่ใน เปลือกหมากหอยนะครับ กล้องคือเป็นมั่วๆโอเคครับ ผมจะเทลงนี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับเห็นหัวปลาบ่ นี่ครับ โอเคครับ ได้มาแล้วนะครับหนึ่งตัว นี่ครับที่ได้ว่างหันนี่โอ้ย ผมว่าจะหาฟอร์ดประกัดนะครับ มันสันมากวนกวนลูกก็ได้ เซ็งเถอะเนาะ นี่ครับฟอร์ดหนึ่ง แต่ว่าผมเอาไปแล้วนะครับเมื่อวานเป็นฟอร์ดเก่าครับ แตกแล้ว เอา ผมก็จะว่างไม้ไว้นี่นะครับบัดนี้ นี่ครับเราได้มาแล้วนะครับหนึ่งตัวสวยๆเลยนะครับ ปลากันขึ้นฟอร์ดแล้วมันจะงามนะครับพี่น้องครับ ผมก็จะว่างไม้ไว้นี่นะครับ เดี๋ยวมืออื่นเฮากะมาลุ้นกันอีกนะครับ นี่ครับ มาลุ้นกันอีกว่าปลาจะเข้ามาตีฟอร์ดอยู่นี่ คือเก่าบอนะครับ นี่แหละนะครับ เป้าหมายของเฮา นี่ครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮามาลุ้นกันนะครับ แล้วก็อีกบังหนึ่งครับ บังยาวๆนี่ นี่แหละนะครับเอาไว้ตรงนี้ครับ มืออาจจะสั่นแน่ได้พี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่า มาคนเดียว บ่มีผู้ถ่ายให้นะครับ นี่แหละนะครับเฮ็ดน้ำไว้ประมาณนี้ครับ กาบาปลาเข้าไป นะครับด้านในได้ นี่นะครับ ผมย่านมาเฮ็ดฟอร์ดอยู่ข้างๆนี่อยู่นี่ อ้าวโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ปลาจักโต นะครับ รอลุ้นกันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีกันยามมื้อเช้ากันแล้วกันนะครับ ครับหลังจากที่เมื่อวานครับเอประจักษ์ชัยนะครับได้ นะครับมา ดักนะครับ เฮ็ดกับดักปลากัดนะครับไว้มื้อนี้สิลองมายามเบิ่ง นะครับว่าสิเป็นจังไดนะครับ ว่าจะคือบ่ นะครับมาเบิ่ง กับดักนะครับเป็นกระบอกไม้ไผ่แล้วก็เป็นกระบอกพลาสติกนะครับ อันแรกนะครับ ค่อยๆย่างครับ โอ้บ่แม่นน้ำบกบ่ อันแรกสิเป็นจังไดนะครับนี่ครับ กับดักอันแรกครับ ว่างเปล่าครับอันแรกครับ อันแรกนะครับ นี่ครับบ่มีวอร์ดนะครับบ่มีฟอร์ด เฮาก็ใส่ไว้คือเก่า คันน้ำร้อนมันจะบ่อยู่ฟอร์ดนะครับ อันที่สองครับ อันที่สองจะอยู่บ่นะครับนี่ครับ อันที่สองก็เป็นกระบอกไม้ไผ่คือกันนะครับ เอ้า พี่น้องครับ เดี๋ยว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  อย่ามันออก มันจะเป็นโอ้โห มันจะเป็นหู โอ้ตัวผู้ออกครับ เหลือแต่ตัวเมียนะครับ ตัวผู้ออกครับเหลือแต่ตัวเมีย วอดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว จะลองสอนเบิ่งครับ โอ้อยู่ครับ ไปแล้วนะครับ โอ้เสียดายครับ ตัวผู้ออกนะครับ อืมก้นมันหัว อ้าวบ่อยู่ครับบ่เป็นหยัง ใส่ไว้ไหมนะครับ นี่ครับก้นมันหัวนะครับ โอ้เสียดายเสียดายครับ ยกขึ้นยังเห็นอยู่นะครับ ยกขึ้นยังเห็นเป็น โตปลากัดอยู่ ใส่ไว้ไหมนะครับ มันจะกลับขึ้นมา วอดมันคือเก่านะครับ ไปครับ อันที่สองนะครับ <coughs> จะถือว่า เขามาในกับดักเฮาอยู่นะครับ แต่ว่าเฮาบ่สามารถที่จะเอามันได้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ เขาเจ้ามาเก็บผักบุ้งนะครับบางที่ก็ ถือรบกวนแน่นะครับนี่ครับ อันนี้มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีฟอร์ดปลาบอนะครับ เอา ที่เพิ่งครับ บ่มีนะครับ อันนี้ไม่มีครับ เดี๋ยวเฮาค่ะ ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เอาใส่ไว้คือเก่าครับ ครับเดี๋ยวจะ นี่แหละนะครับ อ้อมไปเรื่อยๆนะครับว่าจะหมานบ่มื้อนี้นะครับเราจะได้ปลากัดปลาตัวสวยๆงามๆให้พี่น้องได้เห็นบ่นะครับมาลุ้นด้วยกันครับเอานะครับ นะครับบ่เข้า หลังที่ห้านะครับ เอาใส่ไว้คือเก่าครับ นี่ครับ ยาวไปครับ โอ้เสียดายอันแรกครับ ปลามันตื่นแล้วสอนหาก็บ่เห็นนะครับ ได้แต่ตัวเมีย ปลาอยู่นี่เป็นปลากัดปลานะครับสายแบบเป็นปลากีตาร์ไล่แสกนะครับ มีแต่ตัวงามๆครับที่บ่าวเอได้เอาไปเลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงไว้อยู่หันหกเจ็ดตัวก็ถือว่างามอยู่นะครับ เบื้องหลังนี้ครับเป็นยังไง เอ้า พี่น้องครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับฟอร์ดเต็มเลยนะครับ เอาแล้วครับมีตัวด้วยนะครับมีตัวด้วย มีตัวด้วยนะครับ นี่ ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปครับ นี่แหละนะครับ ได้แต้มแล้วครับ เบิ้งครับมาลุ้นกันครับ นี่ครับ ฟอร์ดนะครับวอร์ดเต็มเลย ตัวจะสวยหรือเปล่านะครับขันง่ามเฮากับเก็บไว้ถ่าไปเลี้ยงนะครับ นี่ครับพี่น้องครับสี สีสันสวยงามนะครับตัวนี้ครับ นะครับอาจจะไซส์เล็กนิดนึงโอ้ ไซส์เล็กไปนิดนึงนะครับแต่กะเฮาไปพุ้นเอาครับ ไปพุ้นไปเลี้ยงเอา นะครับ ทุลักทุเลแน่ครับเพราะว่า ถ่ายคนเดียวนะครับ ถ่ายคนเดียว นี่ครับ นะครับได้มาแล้วครับหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มสวยๆนะครับ นี่ครับ โอเคครับไปกันต่อครับ เอาถือว่าได้มาแต้มหนึ่งแล้วนะครับการหาปลาปลากัดป่านะครับ ขั้นเบ็ดผมนะครับว่าท่านเด็กกู้อยู่ การหาอยู่หากินนะครับก็ นี่แหละนะครับเก็บผักบุ้งก็อยู่น้ำหัวน้ำสวนนี่แหละครับพี่น้องครับ บักหอยเชอรี่ก็มีครับ เป็นปลาก็ใส่เบ็ดไว้เลาะนี่แหละนะครับหากบหาเขียดก็ นี่แหละนะครับ บ่หาแต่ไปไกลนะครับทางนี้ก็เป็นทงไร่ทงนา หาอยู่หากินได้ตลอดปีนะครับ ยามแล้งก็ขุดหอยก้นหอยนะครับ หาขุดปูหากบเขาง่ายนะครับ ปลาครับพี่น้องครับ มาลุ้นเบื้องบังนี่ครับ บังนี่สิเป็นจังใดนะครับ จะมีฟอร์ดบ่ บ่มีฟอร์ดนะครับ บ่มีฟอร์ดครับผมจะลองเทเบิ่งก่อน นะครับบ่มี เฮาก็ใส่ไว้คือเก่าครับ ใส่ไว้คือเก่า ไว้มาสีลึกๆแน่จักหน่อย นี่ครับ ใส่ไว้คือเก่าครับเบื้องหลังนี้ครับ เราดูอีกหลังนี้จะเป็นยังไงนะครับ หลังนี้ก็ บ่มีนะครับ ว่าหมู่บ้านผมได้อยู่นี่ตัวหนึ่ง สวยๆงามๆเลยนะครับ เอาใส่ไว้คือเก่านะครับ ใส่ไว้คือเก่า ครับผมจะเป็นหลังสุดท้ายท้ายสุดนะครับ นะครับมื้อนี้ก็ถือซะว่าเป็นการมาทดสอบนะครับว่า เฮาใส่บั้งนะครับเพื่อที่จะ หลอกล่อให้ปลากัดเข้ามา มันได้ผลบ่นะครับ บั้งนี้คือยังส่งน้ำแห้ง อู้น้ำแห้งครับ นะครับ เอา ครับ น้ำแห้งมันจะเลยบ่บ่เข้ามานะครับ สรุปครับวันนี้นะครับ ฝากพี่น้องครับ กดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับในช่องหน่อยๆของบ่าวเอประจักษ์ชัยนำเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ พร้อมที่จะนะครับหา เมนูเด็ดๆครับหรือว่า วิถีอีสานบ้านเฮานะครับที่ พี่น้องหาเบิ่งได้ยากนะครับ จะเอามาลงนะครับ YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ตลอดนะครับ นี่ครับใส่งามๆครับตัวเขียวๆเลย นะครับ ปลากัดป่า นะครับ ก็ถือว่า ได้ผลอยู่นะครับ ได้มาหนึ่งแต้มสวยๆครับ เดี๋ยวพอๆกันไม่ก็แล้วกันได้พี่น้องเด้อนะครับในคลิปต่อไปครับ ฝากติดตามกันหลายๆก็แล้วกันครับ สัปมื้อนี้ครับลาพี่น้องกันไปสักวันให้อยู่ดีมีแห้งกันสุผู้สุคน นะครับโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ